คลิปนี้พาพ่อแม่พี่น้องมา ปิ้งหมูครับ ปิ้งหมูสูตรประหยัดประหยัดพี่น้อง ปิ้งหมูสูตรประหยัด นี่ไม้หีบเขาเครื่องปรุงเขาก็มีเกลือพี่น้องมีเกลือ มีรสดีก็มีพี่น้องโอ้ยกระเทียมก็มีด้วยพี่น้องพริกก็มีปิ้งหมูสูตรประหยัด <laughs> มาเบิ่งใกล้ๆกันเลยครับพี่น้องว่ามีสูตรอีหยังแน่ปิ้งหมูสูตรประหยัดนี่พี่น้องปิ้งหมูสูตรประหยัดเนื้อหมูเขาเครื่องปรุงเขาเบิ่งเอาพี่น้องประหยัดประหยัดปิ้งหมูปิ้งหมูมีตับพร้อมนะพี่น้องตับหมูด้วยพี่น้องตับหมูเดี๋ยวมาเด้อมาเบิ่งวิธีการปิ้งหมูสูตรประหยัดพี่น้องตอนต่อไปเขาก็จะมาเอาหมูใส่หีบครับแล้วก็เอียบเกลือเอียบเครื่องปรุงเด้อมาเด้อเบิ่งวิธีการปิ้งหมูสูตรประหยัดเลยพี่น้องใส่เกลือลงไปใส่เกลือพี่น้องใส่เกลือใส่เกลือได้พี่น้องใส่เกลือใส่แต่เกลือก็พอแล้วพี่น้องเพราะว่าปิ้งหมูสูตรประหยัด <laughs> ใส่แต่เกลือก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยปิ้งหมูด้วยพี่น้องปิ้งหมูสูตรประหยัด <laughs> อืมรสดีกระเทียมพริกบ่ได้ใส่ดอกครับพี่น้องเพราะว่าเป็นสูตรประหยัดวิธีการปิ้งหมูสูตรประหยัดพี่น้องอืมปิ้งหมูสูตรประหยัดใส่แต่เกลือพี่น้องรสดีกระเทียมว่าที่หมักกะบ่หมักหรอกเพราะว่ามันเป็นสูตรประหยัด <laughs> ประหยัดอีหลี <laughs> เบิ่งวิธีการปิ้งเลยพี่น้องเอานี่มาปิ้งหมูเคลียร์เคลียร์ทานก่อนครับพี่น้องปิ้งหมูสูตรประหยัดโอ้ยมันลุกอีกเนาะบัดที่ไฟข่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยปิ้งหมูได้บ่เนาะบัดที่นี่เดี๋ยวเด้อโอ้ยเหล็กข่อยคือดำแท้พี่น้องอืมอืมปิ้งหมูสูตรประหยัดใส่แต่เกลือ นี่พี่น้อง ปิ้งหมูสูตรประหยัด ใส่แต่เกลือ ประหยัดอีหลีพี่น้อง ใส่แต่เกลือเด้อพี่น้อง ใส่แต่เกลือเด้อพี่น้อง บ่ต้องใส่หลายอย่างดอก ใส่แค่เกลือมันก็แซ่บแล้วพี่น้อง แซ่บคือเก่า ปิ้งหมูสูตรประหยัด แซ่บคือเก่าพี่น้องอืมใส่แต่เกลือก็แซ่บอืมบ่ต้องไปเสียเงินซื้อหรอกเครื่องปรุงอะ รสหมอกรสดีอะ ใส่แต่เกลือก็แซ่บแล้วพี่น้องปิ้งหมูข่อย มาเด้อมาเด้อ มากินนำกันเลยครับอืมเดี๋ยวรอจักหน่อยก่อนเนาะอืมมันมันสุกอยู่อืม ปิ้งหมูสูตรประหยัด ประหยัดอีหลีใส่แต่เกลือก็แซ่บแล้วบ่ต้องไปเสียเงิน เสียเงินซื้อแต่ปูกับเอ้ยซื้อแต่หมูก็พอแล้วพี่น้อง ลิ้นพันแล้วข่อย อื้อหือ พี่น้องรับรองว่าแซ่บเด้อพี่น้องพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเอาเนื้อหมูมาใส่หีบเอาแต่เกลือเอียบก็พอแล้ว เราบ่ต้องไปเสียเงินซื้อเครื่องปรุงหลายๆหรอกครับ มันก็แซ่บคือเก่านั่นแหละเอียบแต่เกลือ ปิ้งหมูสูตรประหยัด ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ เด้อเด้อกินปิ้งหมู สูตรประหยัด ใส่แต่เกลือ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ